สวัสดีค่ะเด็กๆ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่สองในระบบ นิเวศนะคะสำหรับบทนี้เนาะก็คลิปก่อนหน้าเราพูดถึงความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศนะคะแล้วครูได้พูดถึงคำคำหนึ่งก็คือคำว่า level of organization ก็คือการจัดระบบของสิ่งมีชีวิตใช่ไหมเพื่อเราจะดูว่าสเกลของคำว่า ecosystem เนี่ยมันอยู่ตรงไหนเนาะอ่ะวันนี้มีรูปมาให้ดูนะสิ่งมีชีวิตหนึ่งตัวคือ organism เนี่ยหรือว่าเป็น individual ถูกไหมเสร็จถ้ามันมีหลายๆตัวเช่นกวางหนึ่งตัวแต่ว่ามีพ่อกวางแม่กวางลูกกวางเนี่ยอยู่รวมกันอย่างเงี้ยอันนี้เรียกว่า population ก็คือประชากรเนาะประชากรก็คือมีหนึ่ง species แต่ว่ามีหลายๆตัวอยู่ด้วยกันนะคะหลังจากนั้นสเกลใหญ่ขึ้นนะคะก็จะเป็น community community ก็คือจะพูดถึงสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในบริเวณนั้นเฉพาะสิ่งมีชีวิตก็จะมีหลายๆ species ใช่ไหมเช่นเนี่ยมีนกฮูกมีลิงมีกวางมีต้นไม้มีหลายอย่างอืม แต่ถ้าสเกลของ ecosystem เนี่ยมันจะใหญ่ขึ้นก็คือมันจะประกอบไปด้วยสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตสัมพันธ์กันเพราะฉะนั้นนอกจากมีสิ่งมีชีวิตหลายๆชนิดแล้วเนี่ยยังต้องพูดถึงน้ำอากาศอุณหภูมิแสงแดดอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็พอระบบนิเวศมันมีหลายๆแบบเนี่ยเนื่องจากว่ามันแตกต่างกันทางปัจจัยทางกายภาพถูกไหมก็คือสิ่งมีชีวิตอ่ะมันกำหนดสิ่งที่ไม่มีชีวิตมันก็เลยเราก็เลยแบ่งเป็นแบบแบบเขตๆไปเรียกว่าไบโอมเนาะซึ่งทุกๆไบโอมรวมกันทั้งโลกเนี้ยเราก็จะเรียกว่า ไบโอสเฟียร์หรือว่าโลกของสิ่งมีชีวิตนะคะแบบนี้ ทีนี้ สำหรับบทนี้เอ้ยสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะพูดถึงอะไรเนาะอันนี้ก็คือพูดไปเมื่อกี้แล้วนะคะ เราจะพูดถึงอ่ะระบบนิเวศที่พบในประเทศไทยนะคะที่พบในประเทศไทยเนาะซึ่งก็จะแบ่งเป็นสองอันหลักๆก็คือเป็น terrestrial ecosystem ระบบนิเวศบกกับ aquatic ecosystem ก็คือระบบนิเวศน้ำนะคะอ่ะซึ่งอ่ะพูดถึงระบบนิเวศบกในประเทศไทยนะคะเราก็จะนึกถึงสองอันนี้ใช่ไหมก็คือป่าผลัดใบกับป่าไม่ผลัดใบเนาะอ่ะเรามาดูกันนะคะ ป่าไม่ผลัดใบเราใช้คำว่า evergreen forest นะคะ evergreen forest คืออะไรก็คือเขียวตลอดทั้งปีถูกไหมก็คือใบมันจะอยู่กับต้นนะตลอดทั้งปีเลยไม่มีการผลัดใบเนาะแล้วก็จะแบ่งออกเท่าที่เราพบนะคะก็จะแบ่งออกเป็น tropical rainforest หรือว่าป่าดิบชื้นนะคะซึ่งก็จะพบทางภาคใต้เนาะก็คือปริมาณน้ำฝนต่อปีเนี่ยจะเยอะมากนะคะต้นที่เด่นๆที่อยู่ในป่าแบบเนี้ยก็เช่นต้นยางกลองต้นตะเคียนแบบนี้เนาะอืม แต่ถ้าพังซึ่งจะพบทางภาคใต้เยอะเพราะว่าภาคใต้เขาจะ น้ำฝนเยอะถูกไหมอ่ะแต่ถ้าเป็นทางภาคเหนือนะคะมันก็จะเป็นป่าที่มีระดับความสูงจากน้ำทะเลเกินหนึ่งร้อยเอ้ยเกิน หนึ่งพัน เมตรขึ้นไปนะคะเราจะเรียกว่า Hill Evergreen Forest หรือว่าป่าดิบเขาเนาะอ่ะก็คือถ้าสูงเกินพันเมตรเช่น ดอยสุเทพนะคะดอยอินทนนท์อะไรแบบนี้นะคะสูงขึ้นไปอย่างเงี้ยเนาะพืชเด่นๆก็จะเป็นนางพญาเสือโคร่งนะกอตะลาบเนี่ยซึ่งตอนเนี้ยกำลังบานเลยที่เขาแชร์กันทั่ว Facebook เลยนะคะครูก็เพิ่งไปมาอาทิตย์ที่แล้วเนาะเออเดินเทรลขึ้นไปนะคะโอ้โหขาแทบลากนะคะไปดูนางพญาเสือโคร่งนะอ่ะต่อมาก็คือ Peat Swamp Forest อันนี้คือป่าพรุนะซึ่งป่าพรุเนี่ยมีลักษณะเด่นก็คือว่า น้ำจะขังตลอดทั้งปีเพราะฉะนั้นดินเนี่ยจะค่อนข้างที่จะมีความเป็นกรดสูงเนาะอ่ะพืชเด่นก็เช่นช้างให้ลุมพีหวายหมากแดงซึ่งป่าพรุเนี่ยก็จะพบแถวๆที่ราบลุ่มใกล้ชายฝั่งทะเลนะคะอืม อันนี้คือป่าไม่ผลัดใบจริงๆไม่ผลัดใบมีอีกแบบนึงก็คือพวกป่าชายเลนเนี่ยเขาก็ไม่ผลัดใบเหมือนกันเนาะอ่ะเรามาดูนะคะป่าไม่ผลัดใบป่าดิบชื้นนะก็จะมีความชื้นสูงนะคะอุณหภูมิก็จะไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงนะคะคือตอนกลางวันกับตอนกลางคืนเนี่ยมันก็จะเย็นๆพอๆกันเนาะอ่ะต้นไม้ก็จะเป็นพวกยางตะเคียนนะคะแล้วก็อันนี้คือชั้นสูงๆคาโนปีบนนะคะชั้นข้างล่างตรงกลางนะคะชั้นตรงกลางก็จะเป็นพวกจิกเขานะคะตีนเป็ดแดงอ่ะพืชชั้นล่างก็คือข้างล่างก็จะเป็นพวกหวายเป็นไผ่มีเถาวัลย์นะคะ อันนี้ก็คือพวกป่าดิบเนาะแบบนี้นะคะ ต่อมา ถ้าเป็นป่าดิบเขานะคะ อย่างที่บอกว่าพอพูดถึงเขาก็คือต้องสูงจากระดับน้ำทะเลนะคะ หนึ่งพัน เมตรขึ้นไปซึ่งมันจะเป็นป่าต้นน้ำลำธารนะคะอืมปิงวังยมน่านเนี่ยก็คือเทือกเขาทางภาคเหนือเนี่ยถูกไหมอืม ต้นไม้วงกอนางพญาเสือโคร่งมะขามป้อมนะคะมะขามป้อมแดงด้วยอบเชยสนเขาแบบนี้เนาะ นี่นะคะก็ ถ้าชอบเขานะคะก็ ไปเดินขึ้นเขานะคะไม่ต้องอยู่กับเราตึงอ่ะนะคะอันนี้ก็จะเป็นอ่าต้นไม้ที่พบเนาะอันนี้เป็นต้นต้นไทรนะคะอ่ะ นี่พญาเสือโคร่งนะคะตอนบานนะแล้วก็พอมันอยู่ในระดับที่สูงจากน้ำทะเลเยอะๆเนี่ยบางทีจะเจอป่าเมฆอ่ะคำว่าป่าเมฆคืออะไรนะคะก็คือระดับความสูงของเมฆอ่ะมันจะอยู่ตรงบริเวณยอดเขาพอดีถูกไหมอ่ะซึ่งเราเหมือนเคยเห็นภูเขาใส่หมวกใช่ไหมคะก็คือมันเป็นแบบเมฆสูงถึงระดับนั้นพอดีซึ่งจริงๆเมฆเขาคือไอน้ำถูกไหมเพราะฉะนั้นต้นไม้เนี่ยเขาก็จะได้ความชุ่มชื้นจากเมฆได้ด้วยนะคะอ่ะในระดับป่าที่มันมีความสูงถึงเนาะอ่ะนานๆทีเราก็จะเห็นแบบนี้ได้เหมือนกันนะคะ ต่อมาป่าพรุอย่างที่บอกนะคะมีลักษณะคือน้ำขังตลอดปีเนาะดินก็เลยมีความเป็นกรดเนี่ยค่ะนี่คือลักษณะของป่าพรุเคยได้ยินไหมป่าพรุโต๊ะแดงนะคะอ่ะแบบนี้เนาะอันนี้คือป่าพรุนะคะก็เป็นพืชที่ไม่ผลัดใบเหมือนกันนะคะ อ่ะรูปซ้ำนะคะอ่ะ ต่อมาเรามากลับเข้ามาสู่อีกแบบหนึ่งนะคะ ก็จะดูแรงๆนิดนึงเนาะ ก็คือเราใช้คำว่า deciduous deciduous forest ป่าผลัดใบเนาะ ป่าผลัดใบเนี่ยบ้านเราจะแบ่งออกเป็นสองแบบ คือป่าผลัดใบที่เป็นป่าเต็งรัง เรียกว่า dry dipterocarp forest ซึ่งอันนี้ค่อนข้างแล้งนะคะ ป่าพืชเด่นก็คือต้นเต็งกับต้นรังเนาะ แล้วก็มีต้นเหียงด้วยนะคะ ส่วนอีกอันนึงชื้นขึ้นมาหน่อย แต่ก็ยังเป็นกลุ่มที่ผลัดใบอยู่ เราเรียกว่า mixed deciduous forest หรือว่าป่าเบญจพรรณนะคะ เบญจะแปลว่าห้า แสดงว่ามันต้องมีพืชเด่นๆอยู่ห้าอันนะคะอ่ะเดี๋ยวเราก็ค่อยมาดูเนาะ นี่ป่าเต็งรังนะคะ ก็คือต้นเต็งต้นรังเป็นป่าโป่งนะคะอ่าพยอมมะขามป้อมเหียงนะคะ นี่เห็นไหมตอนที่เขาผลัดใบเขาก็จะเปลี่ยนสีนะคะ เสร็จแล้วก็ดึงคลอโรฟิลมาเก็บแล้วก็ทิ้งใบใช่ไหมคะ ซึ่งป่าผลัดใบบ้านเราเนี่ยนะคะเป็น tropical deciduous forest ป่าผลัดใบเขตร้อน สาเหตุของการผลัดใบคืออะไรคะทำไมมันต้องทิ้งใบด้วย ป่าผลัดใบแบบบ้านเราเนี่ยมันจะทิ้งใบให้เหลือแต่กิ่งนะช่วงไหนเอ่ย ช่วงเดือนไหนของปี อ่ะก็จะประมาณกุมภามีนาใช่ไหมคะ ก่อนเข้าสู่เมษา เมษาเราก็เล่นสงกรานต์ละ ถ้าไม่มีโควิดถูกไหมคะ เพราะอะไร เพราะว่ามันเป็นหน้าร้อนเนาะ เพราะฉะนั้นพืชกลุ่มที่เป็นป่าผลัดใบเนี่ย บ้านเราเนี่ยเขาหนีเขาหนีหนาวนะคะ เขาก็เลยทิ้ง เอ้ยเขาหนีหนาว โอ๊ย โทรศัพท์เข้าเสียสมาธินะคะ คือเขาทิ้งใบเพื่อลดการคายน้ำ เพราะว่าจะเข้าสู่หน้าร้อนถูกไหม เข้าสู่หน้าร้อนถ้ายังมีใบอยู่เยอะๆนะคะ ใบก็จะมีรูปากใบก็จะทำให้เกิด transpiration ก็คือการคายน้ำเนาะ เพราะฉะนั้นก็จัดการปัญหาที่ต้นตอนะคะ ทิ้งใบไปเลยนะคะ เพื่อที่จะได้ลดการคายน้ำ อันนี้คือสาเหตุของการทิ้งใบของป่าผลัดใบในเขตบ้านเรานะคะเนี่ยเห็นไหมก็จะเนี่ยใบก็จะร่วงเต็มเลยแล้วเกิดอะไรขึ้นอีกก็ไฟป่าอีกถูกไหมคะ เพราะว่ามันเป็นอะไรอ่ะ เป็นเหมือนเป็นเชื้อเพลิงให้เป็นอย่างดีเลยใช่ไหมคะ ถ้าสมมุติอากาศแล้งใช่ไหม แล้วก็มีใบไม้แห้งเนี่ยที่ดินอย่างเงี้ยเนาะอืมต่อมาป่าเบญจพรรณนะคะ ป่าเบญจพรรณเนี่ยก็จะเป็นป่าที่พบเกือบได้ทุกเกือบพบได้เกือบทุกภาคอ่ะนะคะ ดินลักษณะเป็นดินร่วนปนดินทรายเนาะ ไม้หลักห้าอัน เบญจะแปลว่าห้าใช่ไหม สัก มะค่า แดง ประดู่ ชิงชัง อ่าอ่าก็จะมีประมาณนี้เนาะ ก็ถ้าเทียบกับป่าเต็งรังเมื่อกี้เขาก็จะมีความชื้นมากกว่า อ่า อืม นี่นะคะ อันนี้ก็คือป่าที่เราเห็นเนาะ อ่า ก็คือป่าเบญจพรรณนั่นเองนะคะ ต่อมาเป็น Aquatic Ecosystem บ้าง ระบบนิเวศน้ำที่พบในประเทศไทยนะคะ ก็แบ่งแบ่งเป็น สอง อันใหญ่ๆ ก็คือน้ำจืดใช่ไหม fresh water นะคะ กับ marine ก็คือน้ำเค็มนะคะเรามาดูว่ามันมีลักษณะยังไงบ้างเนาะ อันแรก marine ecosystem นะคะ ระบบนิเวศทะเลนะคะ เราก็จะแบ่งลักษณะออกเป็น สี่ กลุ่มแบบนี้นะคะ อันที่หนึ่ง sandy beach ก็คือหาดทรายนะคะ หาดทรายเนี่ยก็คืออ่ะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแต่ละอันเนาะมี Rocky Shore หาดหินนะคะ Coral Reef แนวปะการัง แล้วก็ Mangrove Forest คือป่าชายเลนอ่ะ อันแรกนะคะใบอ่าเนื่องจากว่าระบบนิเวศทะเลเนี่ยนะคะมันจะมีส่วนที่เป็นขอบขอบนะขอบขอบคือ coastal ก็คือชายฝั่ง ซึ่งก็จะมีอิทธิพลของน้ำขึ้นน้ำลงนะคะอ่ามีความถูกรบกวนจากคนน่ะที่อยู่ริมริมริมน้ำถูกไหมคะอ่าแล้วก็มีสิ่งมีชีวิตที่อยู่ตรงเนี้ย ระดับหนึ่งแสงส่องถึงถูกไหมคะอ่ะ แต่ถ้าไกลออกมาจากชายฝั่งตรงเนี้ยมันก็คือจะมีแต่ทะเลทุกรอบด้านเลยถูกไหมคะอ่าเราจะเรียกว่าทะเลเปิดหรือว่า open sea เนาะซึ่งสิ่งมีชีวิตที่อยู่ตรงกลางทะเลเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะตัวใหญ่นิดนึงนะจะไม่เหมือนกับตรงริมริมทะเลตรงชายฝั่งซึ่งมันก็จะมีแบบ ลูกกุ้งลูกปูลูกปลาอะไรเยอะถูกไหมคะอ่ะอันนี้คือแบ่งตามแนวระนาบนะดูด้านด้านริมกับด้านตรงกลางถูกไหมแต่ถ้าเราแบ่งตามแนวดิ่งด้านความลึกนะคะเราก็จะเห็นว่ามันจะมีด้านที่แบบ แสงส่องถึงเนาะ euphotic U แปลว่าแท้จริง photic ก็คือ photo ก็คือแสงส่องถึงได้แน่นอน ตรงนี้ก็จะมีพวกไดอะตอมสาหร่ายอะไรที่ที่เป็นโปรดิวเซอร์ใช่ไหมคะเป็นผู้ผลิตให้กับแหล่งน้ำเนาะส่วนตรงนี้นะคะมันจะเป็นส่วนที่เขาเรียกว่า แสงแบบ แสง แสงน้อยๆอ่ะแสงน้อยๆแต่ถามว่ามีแสงอยู่ไหมมีแต่ว่าแสงไม่ไม่เยอะนะคะเป็นแบบ twilight zone นึกออกไหมเออ โซนนี้นะคะสุดท้ายคือโซนมืดตื้อๆเลยนะคะ abyssal นะคะคือโซนที่เป็น aphotic ละคือไม่มีแสงละเราก็จะเห็นเจ้าปลาตัวนี้เคยเห็นใช่ไหมคะที่มันหน้าตาน่ากลัวหน้าตาประหลาดแล้วมันจะมีเหมือนโคมไฟอ่ะอ่าแล้วก็ส่วนใหญ่สิ่งที่อยู่ตรงนี้ก็ตาบอดถูกไหมคะเพราะว่ามันมันไม่มีแสงเลยนะคะแบบนี้เนาะอันนี้คือส่วนที่ลึกมากๆนะคะอืม อันนี้เรามาดูพูดถึง Sandy Beach ก่อนหาดทรายทุกคนก็จะมีภาพจำนะคะเวลาเราไปทะเลแล้วก็จะอารมณ์ประมาณนี้ถูกไหมคือชายหาดนะอ่าเห็นไหมเขามีเจ้าถิ่นอยู่นะอ่าก็คือสิ่งมีชีวิตที่อยู่บนหาดทรายนะคะก็จะต้องปรับตัวให้เข้ากับตรงนี้ใช่ไหมคะนี่ระบบนิเวศหาดทรายมีอะไรบ้างเนี่ยมีหอยนะอันนี้คืออะไรเรียนมาแล้ว Sand dollar นะคะเหรียญทะเลนะคะปูเสฉวนเนาะอันนี้ก็คือการศึกษาระบบนิเวศชายหาดเห็นไหมคะ ต่อมา Rocky Shore คือหาดหินค่ะอันนี้ก็จะ hardcore ขึ้นมาหน่อยจาก ชายหาดที่เป็นหาดทรายเมื่อกี้เนาะอันนี้มันจะได้รับอิทธิพลของคลื่นที่กระแทกเข้ากับชายฝั่งที่ค่อนข้างแรงเพราะว่าคือ เมื่อกี้มันราบๆอย่างนี้ใช่ไหมอ่าที่เป็นหาดทรายเนาะแต่ถ้าหาดหินคือมันเป็นก้อนเป็นก้อนแล้วคือแบบคลื่นก็จะอัดกระแทกเข้ามาเพราะฉะนั้นสิ่งมีชีวิตที่อยู่บริเวณหาดหินเนี่ยก็ต้องทนนิดนึง <laughs> ต้องถึกนิดนึงนะอ่ะที่มาอยู่ตรงนี้ได้เนาะแล้วก็อีกแบบอีกอย่างหนึ่งที่มันต้องทนนอกจากแรงกระแทกของคลื่นแล้วนะคือความเค็มที่อาจจะเปลี่ยนแปลงค่ะเช่นเนี่ยสมมุติว่า น้ำขึ้นแล้วก้อนหินเนี่ยมันมันเป็นหลุมถูกปะเพราะฉะนั้นมันก็จะอาจจะมีปลาหรือว่ามีสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในหลุมตรงเนี้ยเสร็จแล้วเดี๋ยวพอน้ำลงอ่ะมันกลายเป็นแอ่งน้ำน้อยๆอยู่ตรงนี้ซึ่งอ่าถ้ามันติดอยู่ตรงนี้ก็คือมันก็ต้องทนอยู่ตรงนี้ให้ได้เนาะก่อนที่น้ำจะขึ้นมาอีกรอบนึงมันถึงจะไปที่ทะเลได้ทีนี้ถ้ามันอยู่ตรงเนี้ยแล้วเราลองคิดตามนะเหตุการณ์คือทั้งวันน่ะอ่ะแสงมันก็ส่องมาน้ำจืดมันระเหยขึ้นไปเรื่อยๆระเหยขึ้นไปเรื่อยๆสิ่งที่มันจะแปรผันตรงนี้คืออะไรคะนอกจากความร้อน แล้วก็ปริมาณน้ำที่ลดลงก็คือความเค็มจะเพิ่มขึ้นถูกไหมเออความเค็มที่มันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเนี่ยถ้ามันปรับตัวได้รอจนน้ำขึ้นอีกรอบรอดแต่ถ้ามันไม่ได้ก็คือนี่ชีวิตลำบากละนะคะเออชีวิตเกิดปัญหาละนะคะความเค็มที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆแบบนี้เนาะอ่านี่คือลักษณะของสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในหาดหินที่พบเยอะๆเลยคือกลุ่มหอยที่เป็นฝาเดียวค่ะ แล้วเขาก็จะเกาะเห็นไหมอันนี้คือโซนที่เป็น highest high tide ก็คือตรงที่ระดับน้ำสูงท่วมถึงถูกไหมคะตรงนี้ก็คือแบบช่วงที่ระดับน้ำแบบขึ้นลงถูกปะอ่ะช่วงช่วงตรงนี้ก็คือพีคเลยแหละที่ขึ้นกระแทกแล้วมันจะต้องได้รับแรงนิดนึงนะคะแต่ถ้าลงมาข้างล่างนี่ก็คืออาจจะแช่น้ำตลอดตลอดเวลาถูกไหมคะอ่ะคลื่นมีไหมมีคลื่นใต้น้ำแต่ก็จะไม่แรงมากถูกไหมคะอ่ะแต่ว่าถ้าข้างล่างโซนนี้นี่คือโซน predator เลยเห็นไหมโซนนี้ก็จะมีพวกดาวทะเลเม่นทะเลดอกไม้ทะเลอันนี้คืออย่างดาวทะเลนี่เขากินหอยพวกนี้นะอ่ะเพราะฉะนั้นก็คืออันนี้ก็คือเป็น predator ละเนาะถ้าขยับนี้ขึ้นไปข้างบนได้แต่มีข้อแม้ว่ามันก็ต้องโดนแดดนะต้องโดนคลื่นนะอะไรเงี้ยถูกปะเพราะฉะนั้นลักษณะของสิ่งมีชีวิตที่ปรับตัวนะอันนี้มันบอกว่าเป็น mostly shell organism คือสิ่งมีชีวิตที่มีเปลือกหุ้มเนาะอ่าเป็นแบบแข็งๆนะคะชี้อยู่เนาะแต่ถ้าข้างล่างก็จะเป็น soft body คือตัวก็จะนิ่มๆเพราะว่ามันไม่ต้องโดนแรงกระแทกถูกปะมันก็ make sense ถูกไหมคะแบบนี้เนาะอันนี้ก็คือ zonation ก็คือการแบ่งโซนของสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในระบบนิเวศหาดหินอ่า อ่าต่อมา coral reef นะคะแนวปะการังนะคะแนวปะการังอย่างที่บอกว่าเขามีคุณค่าเชิงระบบนิเวศมากๆเลยเกี่ยวกับด้านความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตเนาะเพราะด้วยความที่ปะการังเขาสร้างบ้านขึ้นมาแล้วมันเป็นซอกเป็นหลืบแบบนี้นะคะก็จะเป็นแหล่งอนุบาลสัตว์อ่อนใช่ไหมสัตว์ตัวเล็กตัวน้อยก็เข้ามาอยู่มีที่หลบภัยนะคะเนี่ยมีแหล่งอาหารการกินเยอะแยะมากมายนะคะก็จะมีสิ่งมีชีวิตแบบเยอะยิ่งระบบนิเวศเอ่อระบบนิเวศถ้าแนวปะการังอุดมสมบูรณ์ระบบนิเวศมันก็จะซับซ้อนมีแบบสิ่งมีชีวิตเยอะมีความหลากหลายเยอะถูกไหมคะแบบนี้เนาะอ่ะบ้านเราช่วงนี้ก็โควิดเพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวเกี่ยวกับดำน้ำหรือว่าพวกเรือท่องเที่ยวเชิงพาณิชย์พวกนี้มันก็จะลดลงนะคะก็ทำให้ น้ำมันเอยที่ปนเปื้อนหรือว่าการรบกวนปะการังอะไรเงี้ยลดลงนะคะ ก็น่าจะสวยขึ้นเยอะแหละเนาะอืมอันนี้ก็คล้ายๆรูปเมื่อกี้ที่ครูให้ดูไปแล้วนะคะ แบ่งเป็นโซนนะคะ intertidal zone คือโซนที่น้ำขึ้นน้ำลงนะอ่ะแล้วก็แบ่งตรงนี้เป็นโซน oceanic zone ก็คือโซนที่มันเป็นทะเลเปิดตรงกลางถูกไหม photic zone แสงส่องถึงนะคะอ่า benthal zone นะคะคือโซนที่แสงน้อยจึงถึงไม่มีเลยลงมาข้างล่างๆนี่คือมืดตื้อๆนะคะ benthic zone benthic เนี่ยเขาแปลว่าอ่าเขาเรียกว่าอะไรผิวดินที่อยู่ใต้น้ำอ่ะมันก็จะมีสิ่งมีชีวิตกลุ่ม benthos benthos เลยก็คือกลุ่มที่เป็นพวกหอยเป็นพวกดาวทะเลที่มันเกาะอยู่กับพื้นดินแต่อยู่ใต้น้ำเนาะแบบนี้นะคะลึกลงไปนะคะ เจ็ดพัน เมตร เก้าพัน เมตร ข้างล่างมีอะไรเนี่ย ข้างล่างมี hydrothermal vent เนาะอันนี้คือเหมือนเป็นปล่องภูเขาไฟใต้ทะเลอีกทีหนึ่งอ่ามันบุ๋งออกมาทีนึงนี่น้ำตรงนี้ก็จะอุ่นไปหมดเลยอ่าพูดถึงตอนที่สมัยที่เราพูดถึงเรื่องอาเคียแบคทีเรียจำได้ไหมแบคทีเรียมาโซคริสที่ชอบอยู่ในที่แบบโหดสุดอะนะคะอ่าอันนี้ก็แบบอุณหภูมิน้ำก็จะสูงอย่างนี้ถูกป่ะอ่าเนาะอันนี้คือหน้าตา hydrothermal vent เนี่ยมีลาวาพุ่งขึ้นมาอ่าอันนี้ก็ซ้ำนะคะรูปซ้ำไปดีกว่าเนาะต่อมานะคะ fresh water ecosystem ระบบนิเวศน้ำจืดนะคะน้ำจืดเนี่ยเขาก็จะแบ่งเป็นสองอันคือ lotic ดูจากรูปกับ lentic ดูจากรูปอ่ะอันไหนเป็นระบบนิเวศยังไงคะอันนี้คือแม่น้ำลำคลองลำธารอันนี้คือ lotic ก็คือระบบนิเวศน้ำไหล lentic คือระบบนิเวศน้ำนิ่งก็เช่นพวกบึงพวกอ่างเก็บน้ำอะไรแบบนี้เนาะหนองห้วยห้วยห้วยนะคะเออ lotic ecosystem ก็คือแบบที่มันไหลได้ถูกไหมถ้าน้ำที่ไหลได้แบบนี้ครูว่าแบบนี้น่ะมันดูสะอาดมันดูมีออกซิเจนถูกไหมมันดูมีการเขาเรียกว่า self purification ก็คือการรักษาตัวเองให้สะอาดเช่นสมมุติเราทิ้งน้ำเสียลงไปตรงเนี้ยแต่จุดนี้มันจะไม่เสียตลอดไปนะเพราะมันไหลถูกป่ะมันก็จะไหลไปมันก็จะเหมือนทำความสะอาดตัวเองให้ตัวเองแบบสะอาดขึ้นอะไรอย่างนี้เนาะอืมสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในระบบนิเวศน้ำไหลนะคะก็จะต้องยังไงทำตัวเองให้แบบก็ต้องต้านน้ำได้นิดนึงเนาะเพราะมันมีแรงมีกระแสอยู่นะคะแล้วมันก็ว่ายทวนน้ำปลาก็จะผอมเพรียวนะคะดูแบบไขมันน้อยนะคะเออการศึกษาระบบนิเวศเห็นไหมคะในแหล่งน้ำไหลเนาะพวกแม่น้ำลำคลองต่างๆก็จะมีสิ่งมีชีวิตนะคะทั้งตัวเล็กตัวใหญ่อะไรก็ว่าไปนะคะแล้วก็ที่เราเอ่อรู้จักเราได้ยินบ่อยๆก็คือกลุ่มของ invertebrate ที่เป็นแมลงน้ำถูกไหมซึ่งถ้าเราบอกว่าไลเคนน่ะเป็น air indicator ได้เนาะ air pollution indicator ได้เจ้ากลุ่มแมลงน้ำกลุ่มเนี้ยเขาก็เป็นอ่า water pollution indicator ได้ก็คือมาดูว่าถ้ามีแมลงกลุ่มนี้แสดงว่าน้ำสะอาด ถ้ามีแมลงกลุ่มที่ทนต่อน้ำเน่าเสียอะไรเงี้ย มีแสดงว่าอย่างนี้น้ำเสียอย่างเงี้ย ก็คือชนิดของแมลงจำนวนของแมลงสามารถระบุความสะอาดของแหล่งน้ำได้เนาะ คือเราดู ที่ สิ่งมีชีวิตที่ใส่อยู่ในระบบนิเวศนั้นๆนะคะ เอ๊ะ ระบบนิเวศน้ำนิ่งก็จะคล้ายๆกับ แบ่งแบบเหมือนทะเลเนาะ มี ถ้าทะเลเขาใช้คำว่า intertidal zone ใช่ไหมโซนที่มันอยู่ตรงขอบขอบถ้าเป็นระบบนิเวศน้ำนิ่งเขาใช้คำว่า littoral zone เนาะ littoral zone นะคำนี้เจอในข้อสอบอยู่นะคะขึ้นน้ำขึ้นน้ำลงตรงเนี้ยขอบขอบตรงขอบขอบของสมมติหนองน้ำขนาดใหญ่บึงบรเพชรเงี้ยตรงริมริมคือ littoral zone limnetic zone ก็ถ้าเทียบกับทะเลเมื่อกี้คือ open sea ถูกไหม limnetic zone ก็คือ ถ้าเป็นแบบทะเลสาบที่มันใหญ่มากแต่มันเป็นน้ำนิ่งนะแล้วเป็นน้ำจืดนะอ่ะตรงกลางเราจะเรียกว่า limnetic zone บริเวณที่มันไม่มีขอบตรงกลางๆอ่ะเช่นนะนึกถึงอะไรดีแบบกว้านพะเยาเงี้ยใหญ่ๆนึกออกไหมเออแล้วตรงกลางเงี้ยเนาะอ่ะก็คือ limnetic zone อันนี้คือแบ่งแนวระนาบใช่ไหม littoral zone คือขอบขอบก็จะมีพืชพันธุ์อะไรอยู่ limnetic zone คือตรงกลางนะคะ photic zone แนวดิ่งลงไปนะคะ photic zone คือแสงส่องถึงใช่ไหมอ่ะ photic zone คือแสงส่องไม่ถึงถูกไหมคะอ่ะถ้าแบ่งน้ำตามอุณหภูมิก็คือตรงนี้อุณหภูมิอุ่นเพราะว่าแสงส่องถึงใช่ไหม thermocline คือเส้นที่จะแบ่งคือเวลาเราเราเคยแบบเล่นน้ำในหนองไหมคือถ้าอยู่ตรงบนๆมันจะอุ่นๆแต่ถ้าเอาขาดิ่งลงไปข้างล่างตรงปลายเท้าจะเย็นๆหน่อยยิ่งลึกลงไปก็จะยิ่งมีอุณหภูมิต่ำลงเรื่อยๆเนาะเพราะว่าน้ำมันไม่โดนแสงถูกไหมคะอ่ะลึกๆลงไปอย่างเงี้ยเนาะอืม ก็จะเย็นไปเรื่อยๆ Lentic ecosystem ถูกไหม Lentic คือระบบนิเวศน้ำน้ำนิ่งเมื่อกี้แหละนะคะมีสิ่งมีชีวิตอะไรบ้างอ่ะเราให้ฟังนะคะก็ไปดูได้เนาะ อ่าสรุป littoral zone ริมริม limnetic zone ตรงกลาง photic zone แสงส่องถึงอ่ะ photic หรือใช้คำว่า profundal zone เนาะคือแสงส่องไม่ถึงนะคะ นี่เห็นไหมยกตัวอย่างเช่นเนี่ยทะเลสาบแบบนี้เนาะเป็นแบบปิดน้ำนิ่งอยู่กับที่แบบนี้นะคะนี่เห็นไหมทะเลสาบใหญ่หน่อยสเกลใหญ่หน่อยคือถ้าทะเลสาบต่างประเทศเนี่ยสเกลใหญ่ลึกจนแบบแสงส่องไม่ถึงเนี่ย ลึกลงไปแบบ สองสาม กิโลเมตรอะไรเงี้ยมีแต่บ้านเราไม่ค่อยมีนะคะที่แบบมันใหญ่แล้วมันลึกขนาดนั้นเงี้ยเนาะอ่า เห็นไหมทีนี้พอมันเป็นระบบนิเวศน้ำนิ่งเนี่ยมันก็จะเกิดปัญหา อย่างหนึ่งซึ่งมันไม่เหมือนกับระบบนิเวศน้ำไหลที่ครูบอกว่ามันมี self purification ถูกไหมคือสามารถทำให้ตัวเองแบบสะอาดขึ้นได้ยกเว้นแบบอุตสาหโรงงานอุตสาหกรรมตั้งเป็นแถบเลยเททิ้งทุกวันนี่ก็ไม่ไหวถูกไหมคะแต่ถ้าในระบบนิเวศน้ำนิ่งเนี่ยมันก็จะลำบากนิดนึงตรงที่น้ำมันขังอยู่กับที่มันจะไม่ไปไหนเลยเพราะฉะนั้นถ้ามันมีสารพิษหรือว่าสารอาหารอะไรที่มันลงไปในระบบน้ำตรงเนี้ยแล้วมันเยอะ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 เนี่ยมันยกตัวอย่างเช่นเหตุการณ์นี้เราเรียกว่า ปรากฏการณ์ eutrophication เนาะ eutrophication ไม่มีคำแปลเป็นภาษาไทยแต่มันคืออะไรนะคะ มันคือการที่พวกแร่ธาตุสารอาหารนะลงไปในแหล่งน้ำเยอะเกิน เช่นไนโตรเจน ฟอสฟอรัส อะไรพวกเนี้ย อ่า เราล้างจานล้างถ้วยมันก็จะเป็นพวกฟอสเฟตลงไปเนาะ ซักผ้าอะไรเงี้ย อ่ะ ลงไปอย่างเงี้ยนะคะ แล้วทำให้สารเหล่านี้ ซึ่งไนโตรเจน ฟอสฟอรัส อะไรพวกเนี้ย มันก็คือสารอาหารของกลุ่มสาหร่ายถูกไหมคะ อืม พอมันมีเยอะๆเนี่ยนะคะ ก็จะทำให้เกิด algae bloom สาหร่ายเพิ่มจำนวนประชากรขึ้นมาบึ้มบั้มบึ้มบั้มนะคะ เยอะเกินไปนะคะ เยอะเกินไปปุ๊บนะคะ อ่า มันก็จะกลายเป็นซากทับถมนะคะ แบบนี้เนาะ แล้วก็แบบทำให้น้ำเน่าเสียเยอะขึ้น เพราะฉะนั้น eutrophication คือปรากฏการณ์น้ำเน่านะคะ ถ้าพูดไปเนาะ ซึ่งมันคือน้ำเน่าจากการที่สารอาหารของสาหร่ายมันเยอะ แล้วสาหร่ายก็เพิ่มจำนวนเยอะเกินจนน้ำเน่านั่นเองนะคะ แบบนี้เนาะ eutrophication เห็นไหม ปลาตายนะคะ เน่าก็คือแบบออกซิเจนก็ลงไปได้น้อยนะคะ เนาะ อ่ะ รู้จัก eutrophication ในระบบนิเวศน้ำนิ่งแล้วนะคะ สุดท้ายนะคะ สำหรับคลิปนี้คือ estuary ecosystem นะคะ ก็คือระบบนิเวศตรงปากแม่น้ำอะค่ะ ตรงบริเวณที่มันเป็นน้ำ เขาเรียกว่าน้ำกร่อยเนาะ estuary คือน้ำกร่อย น้ำกร่อยแปลว่าอะไร แปลว่าน้ำจืดผสมกับน้ำเค็มไง นึกออกไหมอ่ะ ตรงปากแม่น้ำนั่นเองนะคะ นึกถึงแม่น้ำก็คือน้ำจืดไหลลงทะเลถูกไหมคะ ถ้าฤดูฝน โอเค ความเค็มมันจะลดลง เพราะว่านะฤดูฝนก็คือน้ำจืดมันไหลลงไปเยอะ แต่ถ้าฤดูร้อนแปลว่าแห้งแล้งเนาะ น้ำจืดมันก็ไหลมาเอื่อยๆน้อยๆ ทะเลก็น้ำหนุนขึ้น งั้นบริเวณตรงนี้เปลี่ยนแปลงความเค็ม เดี๋ยวจืด เดี๋ยวเค็ม ถูกไหมคะ อ่ะ สิ่งมีชีวิตที่อยู่ตรงนี้ก็ต้องมีการปรับตัวเนาะ ปรับตัว แต่มันมีข้อดีก็คือว่าพวกไอ้น้ำจืดที่มันไหลลงมา มันก็พัดพาตะกอน พัดพาธาตุอาหารอะไรมา ถือว่าเป็นบริเวณเนี้ยมันจะมีความอุดมสมบูรณ์ของดินค่อนข้างเยอะ อ่า ถ้าไม่นับเรื่องความเค็มที่เป็นปัญหานะ อ่า ปุ๋ยอะไรเงี้ย แร่ธาตุอะไรเงี้ยมันจะเยอะนะคะ อ่า เนาะ มันก็อาจจะดีกับพืชบางชนิดอะไรอย่างงี้นะคะ ก็เป็นระบบนิเวศที่น่าสนใจแบบหนึ่ง เห็นไหมคะ อ่า ระบบนิเวศปากแม่น้ำหรือ estuary นะคะ ซึ่งถ้ามันเป็นรอยต่อระหว่างบกกับทะเล แล้วพื้นที่ตรงนั้นอ่ะ มันเป็นเลน เป็นโคลน เราจะเรียกมันว่าป่าชายเลน เนาะ ซึ่งป่าชายเลนเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็น buffer zone นะ ก็คือเป็นเหมือนแบบโซนกันชนระหว่างความแรงของคลื่นทะเลที่จะพัดเข้าฝั่ง แล้วก็โซนที่แบบของเสียเอยของที่ไม่ดีอ่ะจะไหลจากบกอ่ะลงทะเล ตรงนี้มันจะเป็นเหมือนที่กรองให้เลย ถูกไหม เพราะฉะนั้นมันเป็นเหมือนนั่นแหละ เป็นกันชนอ่ะ ไอ้ที่ไม่ดีจะเข้าหรือไอ้ที่ไม่ดีจะออกเนี่ย มันคือตรงนี้เลยนะคะ เนาะ อันนี้คือป่าชายเลน ในรูปก็จะเป็นต้นโกงกาง ถูกไหม ตอนเราเรียนเรื่องรากพิเศษ รากค้ำยัน เราก็จะรู้จักว่าอีรากตรงนี้มันเอาไว้เพื่อค้ำยันไม่ให้ต้นมันล้ม ถูกไหมคะ โกงกางเนาะ อืม ป่าชายเลน ถ้าเราบอกว่า coral reef หรือแนวปะการังมีคุณค่าทางระบบนิเวศในเรื่องของเชิงการอนุรักษ์ความหลากหลาย ป่าชายเลนก็เช่นเดียวกัน รากของต้นไม้พวกนี้มันก็จะมีซอกมีหลืบให้สิ่งมีชีวิตที่อยู่อาศัยเนี่ยมันมีที่อยู่ได้ใช่ไหมคะเนาะอันนี้คือต้นโกงกาง มีต้นสมมีต้นลำพูนะคะมีหลายต้นเนาะอ้าวจบแล้วนะคะอ่าอันนี้ก็คือระบบนิเวศคร่าวๆทั้งหมดที่พบในประเทศไทยนะคะระบบนิเวศบก แบ่งเป็นผลัดใบไม่ผลัดใบ ระบบนิเวศน้ำแบ่งเป็นน้ำจืดน้ำเค็มแล้วก็น้ำกร่อยอันนี้เนาะน้ำกร่อยนะคะโอเคจบนะคะสำหรับคลิปนี้แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะคะบ๊ายบาย